แล้วตอนนี้เราก็ มาอยู่ในจุดที่ หมดเกมจะเล่นอีกแล้วนะ วันนี้ เราได้หยิบเกมเก่าเก็บมาเล่น บอกถึงอายุเชียว ไปฮะ ไม่ได้เพิ่มบอทอยากไปเลย เฮ้ย
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
บอท13ตัว เราอยู่ฝั่งตัวคนเดียวดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่ เอาละพักพวกไปต่อ
มันเล่นมากัน3ตัวทีเดียวจะไปสู้มันยังไงบ้าหรือเปล่า เฮ้ย เสียเลือด โอ๊ย
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้
ไป เราอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยโหจะตาย
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
โอ้โห
ให้ตายสิ
มันเห็นไม่ได้ยังไง เสียดายปืนเล็งไม่ได้ฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
หน่วยที่สองไปได้ ระวังปีกเอาไว้ด้วย
ฟาร์มาสคือสุดท้าย อยู่ข้างล่างเหรอ อุ้ย โอ้โหเกือบตาย
พอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
มัน
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
ขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนยิงเก็บตังค์ สิวะ โอ้โห โอ้มันจะไปยิงสู้ยังไงวะ โอ้
พอแล้วเพื่อนเอ๋ย
โอ้ย โอ้ยโอ้โห
พร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
ยังไม่
ให้ตายสิ
ทันได้ยิง ใจหมดสิป้า โอ้โหโอ้โห ไม่ตาย
พร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
ยิงได้ตัวเดียว
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
ปืนพกกระบอกเดียว จอห์นวิก โอ้
พร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว
จอห์นวิกกู
ฮ่าฮ่าโย่
หลบไป
พอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมาไววะ โอ้
พอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว พอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้ว